ทั้งทั้งที่รู้ ว่ารักของเราไม่นานคงจบ ก็รู้ว่าคงไม่นานก็ต้องถึงวัน ที่ความสัมพันธ์จะต้องถูกลบ ไป ทั้งทั้งที่รู้ ความรักของเรานั้นคงไม่มีใครเข้าใจ และไม่มีทางที่จะไปคิดได้ไกล ไม่มีทางที่เป็นจริงได้เลย แต่ฉันก็ฝืน ฝืนทั้งทั้งที่ใจก็ยอมรับ เพราะรักที่มีให้เธอ มันมากมายเกินที่จะย้อนกลับ อยากเก็บเวลานี้ไว้จริงๆ เก็บเวลาที่แม้จะไม่มีจริง เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกทุกสิ่ง ในส่วนลึกที่ไม่มีวันมีใครแย่งไปได้ เก็บเวลาทุกวินาที ที่เรามีแม้ว่าสุดท้ายต้องจบลงเช่นไร แต่ว่าฉันนั้นก็อยากขอที่จะเลือกเก็บ เอาไว้ นานแค่ไหนไม่รู้ ที่ฉันไม่ดูไม่ฟังไม่ว่าเหตุผลใด ที่ฉันไม่ยอมไม่ต้องจะปวดเท่าไร ที่แลกกับการที่เราอยู่ข้างกัน แต่ฉันก็ฝืน ฝืนทั้งทั้งที่ใจก็ยอมรับ เพราะรักที่มีให้เธอ มันมากมายเกินที่จะย้อนกลับ เกินหันหลังกลับ อยากเก็บเวลานี้ไว้จริงๆ เก็บเวลาที่แม้จะไม่มีจริง เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกทุกสิ่ง ในส่วนลึกที่ไม่มีวันมีใครแย่งไปได้ เก็บเวลาทุกวินาที ที่เรามีแม้ว่าสุดท้ายต้องจบลงเช่นไร แต่ว่าฉันนั้นก็อยากขอที่จะเลือกเก็บ ฉันนั้นก็อยากขอที่จะเลือกจำ ฉันนั้นก็อยากขอที่จะเลือกเก็บ เธอไว้